สวัสดีค่ะ ยายวรรณพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ พี่วันตีไข่ พี่วันจะทำอะไรนะ ทอดมันเห็ดเข็มทองนะคะทุกคน ทอดมันเห็ดเข็มทอง ใช้ไข่เป็ดนะคะ สองใบ สองใบ แล้วก็มีอันนี้ไปด้วย มีอันนี้ไปด้วย อันนี้นะคะ แล้วก็ไข่เป็ดสองใบ พริกแกง พริกแกงใช้แค่ไม่ต้องถึงขีดหรอกค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เผ็ดมาก ตีให้เข้ากันนะคะ ตีสองตัวสองอย่าง คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะคะ คือว่าจะทำทอดมันเห็ดเข็มทอง ตีให้เข้ากันเลยนะคะ ไข่ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมูก็ประมาณ ใส่หมูก็ประมาณ 2 ขีดครึ่งแล้วกัน เพราะว่าใส่เยอะมันเนาะ มันเปลือง ตีนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ผงนัว อันนี้คือผงนัว ผงนัวรสดีแหละค่ะทุกคน อันนี้คือผงนัวแท้แน่นอน แล้วก็อันนี้คือน้ำตาลนะคะทุกคน ต้องใส่น้ำตาลให้มันอร่อย มันจะกลมกล่อม จะทำกับข้าวนะคะ ใส่น้ำตาลให้มันกลมกล่อม เนี่ยนะคะทุกคน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน อันนี้ก็คือว่า แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เนี่ยค่ะ อันนี้คือคนให้เข้ากันแล้วนะคะทุกคน คือคนให้เข้ากัน น่ากินมาก หมูแล้วก็พริกแกง แล้วก็อันนี้นะคะ เห็ดเข็มทอง เข็มทองของเราล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็ปะอันนั้นให้แห้งนะ แล้วก็มานั่ง ทีนี้อันนี้เราก็ใช้ เห็ดเข็มทองแล้วก็ขาดไม่ได้คือใบมะกรูดนะคะทุกคน แล้วก็แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบใส่เข้าไป มันจะได้กรอบอร่อย ใส่เข้าไปเลยค่ะ 2 ช้อน 3 ช้อนก็ใส่ไป มันจะได้อร่อย ประมาณ 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อน แป้งทอดกรอบ อะไรก็ได้นะคะ ไม่เน้น ไม่ต้องไปเน้น เนี่ยค่ะ เนี่ย จริงๆอ่ะใช้นวดให้นวดได้นะ แต่ว่าอันนี้ใช้มือก็ได้ แต่พี่วันขี้เกียจล้าง ใช้นี่ดีกว่า เนี่ยค่ะ แป้งเห็ด <coughs> มันอร่อย มันหอมมาก <laughs> ประทานโทษ <laughs> เนี่ยนะคะ วิธีทอดนะคะ น้ำมันมันเดือดแล้ว น้ำมันมันร้อนใส่ลงไป ช้อนตักค่ะ เห็ด ทอดมันเห็ด เห็ดเข็มทองนะคะทุกคน ใส่เข้าไปเยอะๆเลย ทีเดียวจบ เนี่ยค่ะ พอนั่นแล้วมันก็จะฟองขึ้นมา นี่ อร่อย กลับ ถึงเวลาก็กลับ เห็ดเข็มทอง ทอดมันเห็ดเข็มทองนะคะทุกคน เอาไปเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บ เพราะมันมีประโยชน์ เห็ดเข็มทองกับแพ็คหนึ่งกับบ่จักบาทเอง หมูอ่ะ กับบ่เท่าใดเอง เอาไปเฮ็ดกินเด้อจ้า อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดือดบับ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  <laughs> เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เอาขึ้นได้ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน ทอดมันเห็ดเข็มทองนะคะ ทุกคน มันก็จะประมาณนี้ อร่อย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วพี่วันก็จะเอาลงอีก